ขอเจริญพรท่านที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้เป็นบรรยากาศการเดินทางไปแสวงบุญ ประเทศอินเดีย ประเทศเนปาล ระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2566 ขณะนี้คณะผู้แสวงบุญของเราก็เดินทางมาถึงยังวัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี แคว้นโกศล ในสมัยพุทธกาล วัดแห่งนี้มีความสำคัญมากอีกวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนา ปัจจุบันวัดเชตวันมหาวิหารอยู่ในตำบลสาเหตุ รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย
ตรงนี้นะครับเป็นที่ชุมนุมพระภิกษุสงฆ์ด้านหน้านะครับ เรียกว่ากเรวิกะกุฏินะครับกุฏิใกล้ต้นกลุ่มน้ำของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาที่พระองค์เสด็จมา ก็จะมาสู่สถานที่นี้นะครับแล้วก็จะ ถามภิกษุเสมอๆว่าภิกษุนะพวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหรือนะด้วยเหตุอย่างนั้นก็จะมีการยกเอาชาดกพระสูตรต่างๆนะขึ้นมาแสดงนะครับ แล้วก็วันที่ตรงกับวันธรรมสวนะเป็นที่ ให้โอวาทภิกษุนะของพระศาสดา เรียกว่าวันปฏิโมกข์นะครับเมื่อ มีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์นั้นประทับอยู่แล้ว นิ่งนะไม่ยอมแสดงปาฏิโมกข์นะแก่หมู่ภิกษุสักครั้งเดียวนะครับจนกระทั่งถึงเลยเวลาเที่ยงคืนจนใกล้จะรุ่งอรุณแล้ว นะพระ อานนท์จึงได้เข้าไปทูลถามพระโมคคัลลานะก็เลยเข้าฌานตรวจดูไปพบภิกษุรูปหนึ่งที่นะต้องอาบัติปาราชิกแล้วก็มาอยู่ในหมู่ภิกษุทั้งหลาย นะก็เลยถูกจับโยนออกไปนอกอารามนะพระเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่อไปนี้เราจะไม่แสดงโอวาทนะโอวาทปาติโมกข์แก่พวกเธออีกแล้วพวกเธอพึงแสดงปาติโมกข์กันเองเถิด ภิกษุทั้งหลายก็เลยถามว่าพวกข้าพระองค์จะ แสดงปาติโมกข์กันอย่างไรพระเจ้าข้าเธอพึงทวนพระวินัยที่เราได้นะแสดงไว้ดีแล้วนะต่อกันและกันเพื่อประกาศความบริสุทธิ์ในพระวินัยของพวกเธอนั้นเถิดกุฏิใกล้ต้นกลุ่มน้ำนะเป็นหนึ่งในสี่กุฏิของพระเจ้าที่นี่นะครับนะเป็นจุดเริ่มต้นนะ ฉะนั้น คนก็เลยนิยมในการที่จะมาเพราะว่าสถานที่นี้เป็นบริโภคเจดีย์
ดอกไม้กระจายถือ หลายๆคนแล้วกันครับเพราะว่า จริงเขาห้ามเอาดอกไม้เข้ามาบูชาแล้ว
ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่า
กระจายกระจายให้มาดูหลายๆคนคนละนิดคนละหน่อยไม่เป็นไร
เป็นเครื่อง ทวนระลึกถึงนะครับ ในพระศาสนา โดยที่เรามาต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับเพราะว่าที่อื่นๆประเทศอื่นๆนั้นไม่มีบริโภคเจดีย์สถานที่ที่พระศาสดาประทับใช้สอยนะครับ ถ้าเดินตรงไปก็เป็นหมู่กุฏิของนางภิกษุณีนะครับตอนนี้ขุดค้นบ้างแล้วนะครับ ก็มีขุดค้นในบ่อนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น ธรรมสภาที่ เวลาที่พระเจ้าจะแสดงธรรมโปรดญาติโยมในเวลาเย็น ใกล้ๆค่ำนะครับก็ชาวบ้านหมดจากกิจการงานทั้งหลายก็จะเดินทางมาฟังธรรม ก็จะมาฟังธรรมที่นี่นะครับ เรื่องจิตมานวิกาเรื่องการใส่ไคล้พระศาสดาด้วยเหตุใดๆก็จะมาเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับเรียกว่าพระมูลคันธกุฎี หรือว่ามหามูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นสระน้ำสระน้ำใช้ ของพระศาสดากับภิกษุทั้งหลายนะครับ ก็ อยู่ที่ด้านหน้า มีการโยกน้ำสามารถนำขึ้นมาสำหรับบรรจุขวดกลับไปได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ตรงด้านข้างนี้เป็นกุฏิของพระอานนท์ที่พระอานนท์นั้นจะใช้ในการที่จะต้อนรับแขกทั้งหลาย ส่วนตรงนี้เป็นกุฏิฤดูร้อนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าสรัญสรกุฏินะครับเป็นกุฏิที่สร้างขึ้นจากไม้สน ด้วยกำลังทรัพย์ของอนาถ ปิณฑิกาเศรษฐีจำนวน 100,000 กหาปณะพระราชาปเสนทิโกศล 100,000 กหาปณะ สร้างขึ้นมา ตรงนี้นะครับเป็นกุฏิฤดูหนาวพร้อมกับเวชกุฎีของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สร้างไว้นะครับแล้วก็มีดอกน้ำพุร้อนผุดขึ้นใช้ประทับในฤดูหนาว ห้องสุขานะครับที่เจ้าจะใช้ในการเข้า แล้วก็ตรงนี้เป็น สถานที่ที่พระองค์ทรงรักษาภิกษุที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากสังขารร่างกายนะครับ ท่านติสะนะปุติกนะก็ได้ถูกอุ้มชูมาแล้วก็มาอาบน้ำอาบท่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นที่พระเจ้าโปรดอสุรินทราหูที่ คิดว่าตัวเองนั้นมีขนาดร่างกายใหญ่โต เมื่อมาพบพระพุทธเจ้านะจะต้องย่อกายลงแต่พอมาถึงที่นี่ปรากฏว่าเห็นพระศาสดาประทับไสยาสน์อยู่ตัวเองก็ยังต้องแหงนหน้ามองนะแม้แต่ขยายตัวให้ใหญ่ที่สุดแล้วก็ยังต้องแหงนหน้ามองนะจึงรู้ถึงพุทธบารมีนะครับ สุดท้ายก็เลยนะยอมตนนะครับเข้ามาฟังธรรมพระศาสดา ข้างหน้า จะเป็นสถานที่ที่เราจะหา ที่นั่งสวดมนต์กันนะครับ
อันนี้อนันทโพใช่ไหม
ครับครับ ไหน เอานู่นก็ได้ เราเดินมาเราก็จะเหมือนกับรู้สึกว่าน้ำตกใส่หน้านะครับจริงๆแล้วก็คือหมอกหมอกที่กลั่นตัวนะครับเป็นน้ำ ใช้ในการสร้างอาราม18โกฏ ใช้ในการเฉลิมฉลองอีก18โกฏรวมแล้ว54โกฏที่ตัวเองมีทรัพย์อยู่87โกฏ
จะได้ขอบรรยายประวัติและเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง วัดเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี แคว้นโกศล เป็นพระอารามที่สร้างโดยท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี มหาเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี เดิมสถานที่ตั้งวัดเชตวันเป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาสของเจ้าเชษ เจ้าชายในราชวงศ์โกศลแห่งเมืองสาวัตถี เป็นพระราชอุทยานร่มรื่นนอกเมืองสาวัตถี มีเนื้อที่ประมาณ 80 ไร่ หรือประมาณ 32 เอเคอร์ ท่านเศรษฐีอนาถปิณฑิกะเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยได้เห็นว่าสวนเจ้าเชษแห่งนี้ร่มรื่นสงบ เหมาะสำหรับสร้างเป็นพระอารามถวายแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และเหล่าสาวกทั้งหลาย ได้เป็นที่พักอาศัยในคราวเสด็จมายังเมืองสาวัตถี ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีจึงได้ไปขอซื้อที่ดินจากเจ้าเชษแต่เจ้าเชษไม่ยอมขายให้ ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ได้อ้อนวอนอยู่หลายครั้ง จนท่านเจ้าเชษเจ้าชายในราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์แห่งเมืองโกศลใจอ่อน แต่มีข้อแม้ว่าถ้าท่านต้องการอยากจะซื้อที่ดินของเราจริงๆ ต้องนำเหรียญทองมาปูให้เต็มพื้นที่ที่ต้องการจะซื้อ และถ้าเราขายให้แล้ว ต้องใช้ชื่อแห่งนี้เป็นชื่อของเราด้วยท่านเจ้าเชษคงคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี จะนำเงินตั้งมากมายมาปูให้ทั่วพื้น ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเมื่อได้ยินเจ้าเชษพูดอย่างนั้นก็ดีใจมากที่เจ้าเชษยอมขายให้ จึงได้ไปรวบรวมเหรียญทองที่มีอยู่ในคลังของตน มาปูทั่วบริเวณสวนเจ้าเชษซึ่งหมดเงินไปมากกว่า18 โกฏ เมื่อสร้างวัดเสร็จเสนาสนะต่างๆเสร็จแล้วจึงได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าเชษจึงตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดเชตวัน ตามชื่อของเจ้าของที่ดินก็คือเจ้าเชษในขณะที่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเจ้าของผู้สร้างถวายวัดไม่สามารถใส่ชื่อของตนเองไปได้ในนามวัด โดยวัดแห่งนี้ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างถาวรวัตถุต่างๆสิ้นเงินไปตั้ง36 โกฏจึงทำให้การสร้างวัดแห่งนี้มีราคาถึง รวมกันแล้วเป็น54 โกฏด้วยกัน วัดเชตวันแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นวัดและที่มั่นสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล และเป็นวัดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับจำพรรษามากที่สุดถึง 19 พรรษา เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สัปปายะต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพราะเมืองสาวัตถีในสมัยนั้นเป็นเมืองที่มั่งคั่งสงบ และมีการอุปถัมภ์บำรุงเป็นอย่างดีจากพระเจ้าปัสเสนทิโกศลเจ้าเมืองโกศล และท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี และพ่อค้าประชาชนทั้งหลายในเมืองสาวัตถี วัดเชตวันมหาวิหารเป็นสถานที่เกิดเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนามากมาย เช่นเรื่องของท่านองคุริมาน เรื่องของนางปตาจาราเถรี เรื่องพระนางกิสาโคตมีเถรี เรื่องพระพุทธองค์ทรงดูแลภิกษุผู้เป็นไข้ เรื่องพราหมณ์จุเรกสาดก เรื่องทรงพยากรณ์สุบินนิมิต16ประการ เรื่องนางยักษินี เรื่องนางจินจมานวิกา เรื่องพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบเป็นต้น ในส่วนพระสูตรนั้นมีจำนวนมากที่แสดงไว้ที่วัดเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ เช่นมหามงคลสูตร ทชัคสูตรเป็นต้น ปัจจุบันนี้วัดเชตวันมหาวิหารเหลือเพียงซากโบราณสถาน ได้รับการบูรณะจากทางราชการอินเดียเป็นอย่างดี ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำราปติ หรือแม่น้ำอจิรวดีในสมัยพุทธกาล นอกกำแพงเมืองสาวัตถีไปทางทิศใต้ประมาณ1 กิโลเมตร ที่ตำบลสาเหตุ รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย
ভালো লাগে ভালো করো, খারাপ লাগিলে খারাপ লাগিলে শ্রদ্ধা না, মনের ভিতর শ্রদ্ধা না, তারা নাই শ্রদ্ধা নাই। আর তাহলে বৌদ্ধ ধর্ম সত্ত্বে তিন প্রকার কর্ম আছে। এই তিন প্রকার কর্ম যদি করে এটারা কোনোদিন বুদ্ধ তাকত পাইল
ต่อหน้าเจดีย์น้อยนี่นะครับ
বুদ্ধ নির্বাণ না পায়।
ส่วนกุฏิข้างบนนี้ก็คือจะขึ้นยากเลยตอนนี้เราต้องรอขึ้นไปถ้าใครจะสักการะพระเจ้านะครับ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่ตรงเจดีย์น้อย นิมนต์นะครับขึ้นมา ท่านนี้เลย ท่านนี้นะครับท่านนี้ นิมนต์พระนะครับพระยังไม่มา หลังตาขึ้นไป ข้างบนนะครับต้องทยอยเองนะครับนะ แล้วก็ ไม่ต้องไปอข้างๆนะครับนะให้เปิดด้านข้างนะขึ้นมาโยมขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาข้างบนขั้นบันไดนี้เลยนะครับ โยมขึ้นข้างๆเลย เอาไปริมสุดเลยนะครับนะข้างๆแล้วก็อยู่ริมสุดนะ ยืนข้างๆไม่บัง ท่านใดจะปิดทองใครจะจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก็
หรือว่าออกมาแล้ว
ไทยพัฒนานะครับไทยพัฒนาประกันภัยนะครับออกมาได้เลยนะครับ
โอ้จานหินสีขาวครับหินสีขาวครับ
จานว่าได้ชิม